สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับ คลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำการโหลด Line และพร้อมวิธีการใช้ Line ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กทั้ง Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด นะครับผม Windows สิบ กับ Windows สิบเอ็ด ทำเหมือนกันเลยนะครับผมไม่มีอะไรแตกต่างนะครับผมแค่หน้าตา Windows มันเปลี่ยนไปแค่นั้นนะครับโอเคนะครับจะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับโอเคนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองให้ผมด้วยนะครับลิงก์ใต้คลิปแล้วก็หน้าช่องผมนะครับไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับ โอเคนะครับทุกคนให้เรานะครับเปิดคอมพิวเตอร์เราขึ้นมานะครับตอนนี้ครับก็อยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วนะครับให้ทุกคนนะครับไปที่ Google Chrome นะครับ Google Chrome อ่า Google Chrome ทุกคนอยู่ตรงไหนให้ไปตรงนั้นนะครับคลิกเข้าไปเลย โอเคแล้วก็ไปค้นหา Google นะครับ พิมพ์ว่า Line นะครับไม่ใช่สิ L I N E นะครับ Line PC นี่ครับผมก็กดเข้าไป Line PC เลยนะครับ ปึ้ง โอเคดาวน์โหลด Line อ่า pc เจ็ดจุดสี่จุดหนึ่ง ฟรีนะครับผมกดเข้าไปเลยบรรทัดแรกนะครับ โอเคนะครับให้เราเลื่อนดูนะครับ ว่ามันโหลดตรงไหนบ้างนะครับผมโอเคทีนี้ก็กดตรงที่ดาวน์โหลดเลยนะครับตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วตรงนี้นะครับมุมซ้ายล่างเห็นไหมครับเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนคลิกขึ้นมาเลยนะครับ แสดงโฟลเดอร์นะครับปึ้ง โอเคก็จะอยู่ตรงนี้นะครับให้เราปิดหน้าต่างที่ดาวน์โหลดออกไปเลยนะครับ ปึ้งให้เหลือแต่หน้าต่างตรงนี้ไว้นะครับ ทีนี้ก็ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ อ่าดับเบิลคลิกเข้าไปตรงที่เราดาวน์โหลด Line มานะ คลิกเข้าไปเลย โอเคมันก็จะบอกว่าภาษาอังกฤษนะครับผมให้เราเลือกภาษาไทยนะครับผมใครต้องการใช้ภาษาอังกฤษก็ใช้ภาษาอังกฤษนะครับปึ้ง แล้วก็กดโอเค แล้วก็ต่อไป แล้วก็ตกลง อ่าตอนนี้กำลังดาวน์โหลดติดตั้งอยู่นะครับ Windows สิบเอ็ด Windows สิบ ทำเหมือนกันเลยนะครับผมลองทำใน พี ซี เครื่องใหญ่ผมแล้วแล้วก็อันนี้ในโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กผมอ่าโน้ตบุ๊กผมเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับโอเค เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการปิดไปเลยครับปึ้ง อ่าแล้วก็ปิดตรงนี้ไปเลยปึ้ง เดี๋ยว Line ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับทีนี้วิธีใช้งานนะครับผมวิธีใช้งาน Line นะครับผม ก็ เอา Line หลักของเราที่เราใช้ ในโทรศัพท์มือถือใช้ทำงานประจำเลยนะครับผมทีนี้เวลาทำงานเนี่ยเราตอบลูกค้าหรือว่าอะไรต่างๆเราไม่อยากหยิบโทรศัพท์มือถือบ่อยนะครับเราก็ใช้ในคอมเป็นหลักสมมติเราอยู่บ้านเราก็ใช้คอมเป็นหลักก็จะหน้าจอใหญ่ดีนะครับผมนะเวลาเวลาการตอบหรือว่าดึงไฟล์จากนู่นนี่นั่นมาก็จะง่ายนะครับโอเค ทีนี้มันก็จะขึ้น คิว อาร์ code มาใช่ไหมครับให้เรานะครับเข้าเข้าไปที่ Line ของเราเลยนะครับ Line ของเราอยู่ตรงไหนเข้าไปตรงนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้อ่าเข้าไปใน Line เลยนะครับ ทีนี้ก็ให้เราเห็นทุกคนเห็นบรรทัดนี้ไหม บรรทัดเอ่อ เนี่ยบรรทัดมันจะมีสแกนอ่ะมันเป็นบรรทัดสแกนให้กดตรงสแกนเลยนะครับ นี่ครับมันสแกนแบบนี้เห็นไหม สแกนนะครับ ให้เราเอาโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยไปสแกนหน้าจอนะครับผมไปสแกนหน้าจอที่มันขึ้น คิว อาร์ code เห็นไหมครับสแกนเลย ปึ้งอ่ะทีนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ย มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้อ่ะปิดหน้าผมไว้ก่อนมันมันไม่ มันไม่โฟกัสโทรศัพท์แบบนี้นะครับ เราก็กดยอมรับเลย อ่าไม่ใช่ยอมรับสิกดเข้าสู่ระบบเห็นไหมครับ อ่าบรรทัดสีน้ำเงินเนี่ยนะ กดเข้าสู่ระบบนะครับปึ้งอ่าค่อนข้างจะยากนิดนึง อ่าทีนี้นะครับ มันบอกว่าให้กรอกรหัสใช่ไหมให้กรอกรหัสรหัสมันโชว์ขึ้นมาหน้า พี ซี เราเห็นไหมครับเราก็กรอกรหัสเลยตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะ หกศูนย์หนึ่งสาม ปึ้งครับหกศูนย์หนึ่งสามนะหน้าจอมันเป็นหกศูนย์หนึ่งสามผมก็ใส่หกศูนย์หนึ่งสาม แล้วกดยืนยันตัวตนนะครับบรรทัดปุ่มสีเขียวนะครับ บึ้ง อ่าแล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับ ตกลงตรงนี้ อ่า ทีนี้นะครับก็มันจะเข้ามาในอ่า พี ซี แล้วนะครับก็กด X ออกเลยตรงนี้ อ่าแล้วกดขยายหน้าจอขึ้นนะครับ มันก็จะเป็น Line ของเราแล้วนะครับในหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะใช้ได้มันปกตินะครับก็จะใช้ใช้ Line ได้ปกตินะครับแล้วก็ใช้ในคอมได้นะครับ ก็ลองดูแชทนะครับอันนี้ก็บุคคลเป็นเพื่อนเรานะครับ มีใครบ้างอ่าเพื่อนมีใครบ้างมีกลุ่มอะไรบ้างที่เราเคยแชทกันนะครับผมก็จะข้อมูลก็จะเข้ามาหมดเลยนะครับ อ่ะทีนี้มีอยู่สามแชทแล้วก็กดดูครับแชทไหนบ้างนี่ อ่าตรงนี้มันส่งมา ไม่มีอะไรครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็วิธีเพิ่มเพื่อนเพิ่มอะไรก็ทำได้ปกตินะ นี่ครับค้นหารายชื่อเพื่อนอะไรต่างๆนะผมนะเพิ่มเพื่อนนะครับก็เป็นเพื่อนนี่ครับเห็นไหม เพิ่มเพื่อนตรงนี้คลิกตึ้งแล้วก็เพิ่มคนไหนเราก็เพิ่มได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้อ่าช่องแชทก็ช่องนี้นะครับสมมติผมจะแชทกับแฟนผมนะแฟนผมปึ้ง อ่าเห็นไหมก็จะเด้งช่องแชทขึ้นมาเราก็คลิกอ่าพิมพ์อ่าได้ปกติเลยนะครับ ได้ปกตินะ แล้วก็เวลาจะอ่าเวลาจะโทร อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะนี่ครับวิดีโอคอลนะครับวิดีโอคอลหรือว่าโทรก็ คลิกตรงรูปอ่าเป็นรูปโทรศัพท์นะครับคลิกปึ้งแล้วก็ จะเอาโทรหรือว่าวิดีโอคอลก็เลือกเอาตรงนั้นเลยนะครับผมนะถ้าใครจะโทรวิดีโอคอลก็ปึ้งก็มาทำการเปิดกล้องก่อนนะครับตอนนี้กล้องผมปิดไว้นะ ก็ทำการโทรได้เลยนะครับตอนนี้ผมจะไม่โทรแล้วเพราะว่าแฟนผมทำงาน เดี๋ยวโดนด่านะครับ โอเคครับก็ปิดปลายไปเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการโอเคครับ ทุกคนก็มีประมาณนี้สำหรับวิธีการโหลด Line นะครับ แล้วก็วิธีการลงชื่อเข้าใช้นะครับ เอา Line หลักเรามาใช้ในคอมได้เลยนะครับ จะสะดวกสบายในการทำงานอยู่บ้านนะครับ ก็จะได้หน้าจอใหญ่หรือว่าเรามีไฟล์อะไรในคอมเราก็จะดึงลง Line ส่งให้ลูกค้าได้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ทุกคนถ้าคิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคนะครับทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ